สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับ ถ้าเรากู้ยืมเงินนะครับ เอารถยนต์ไปให้เจ้าหนี้เป็นหลักประกันนะครับ เราไม่จ่ายหนี้ นะครับ เจ้าหนี้เอารถขาย มีหนี้ส่วนที่เหลือตามสัญญากู้ ลูกหนี้ต้องจ่ายหนี้อีกหรือไม่นะครับ ในเรื่องนี้ครับก็เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกเก้าหกสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วินิจฉัยนะครับว่าการที่ หนี้จะระงับ นะฮะตามสัญญากู้ได้นะครับ จะต้องเป็นกรณีที่เจ้าหนี้กับลูกหนี้นั้นมีการตกลงกันว่าการที่ลูกหนี้เอารถยนต์มาไว้กับเจ้าหนี้ รถยนต์คันนี้ในเวลาที่ขายทอดตลาดนั้นเป็น ราคาเท่าใด เมื่อเจ้าหนี้นะครับเอารถไปขายทอดตลาดเพื่อหักหนี้กับ หนี้เงินกู้ที่ลูกหนี้ยืมไป มีส่วนต่างที่ต้อง ชดใช้ลูกหนี้ก็ต้องรับผิดชอบ นะฮะ ลูกหนี้นะครับก็ต่อสู้นะครับว่าการที่ตัวเองเอารถไปให้เจ้าหนี้ยึดถือเป็นหลักประกัน สมมติว่ากู้มาหนึ่งล้านนะครับ เอารถไปให้เขาเป็นหลักประกัน ห้าแสน สมมตินะ สมมติ แล้วเจ้าหนี้ก็ขายรถไป ส่วนต่างอีก ห้าแสน ที่ไม่ได้คืนเนี่ยนะครับ ลูกหนี้บอกว่าไม่ต้องจ่าย นะศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับว่ากรณีอย่างนี้นะครับ จะต้องตีราคารถนะครับที่เป็นหลักประกันในวันที่มีการขายนั่นเองนะครับ ส่วนต่างอีก ห้าแสน นะครับ ลูกหนี้นะฮะตามสัญญากู้ก็ต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าหนี้ระงับไปทั้ง หนึ่งล้านบาทนะครับ ปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายกับทนายวีรยุทธโทรศัพท์หรือส่งข้อความมาได้ ปรึกษาฟรีเบื้องต้นหรือปรึกษาบาปีค่าปรึกษาก็โทรศัพท์เช่นเดียวกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ